ประมาณนี้นะครับ นี่ไก่ดำอบ ไก่ดำ นี่ครับ หมักไก่นะครับ ทำไก่อบปี๊บนะครับ จะมาหมักไก่นะครับ อาเพลิน อบไก่ดำนะครับผม ไข่ยัดเข้าไปเลย ยัดตะไคร้มันก็ใส่ขวดก็ได้แล้วนะ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับหนุ่มอีสานหนุ่มเพียวอีสานอินดี้นะครับเนาะ วันนี้จะมาอบไก่นะครับผมไก่อบปี๊บนะครับผมอ่า ดูครับไก่อบปี๊บไก่ดำนะครับไก่ดำอบปี๊บครับผม อ่า จะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยว เรามาดูชมตอน สำเร็จนะครับผม นี่ไก่ดำอบปี๊บนะครับผม อ่า ไก่ดำอบปี๊บครับ หาปี๊บมา ไก่ดำอบปี๊บครับผม ลมแรงมากเลยครับ ต้องหาปี๊บมาใส่ก่อนครับ ไก่ดำอบปี๊บครับ ปิดลงไปแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่า อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่า อบเข้าไปแล้วครับผม อบด้วยปี๊บนะครับผม เดี๋ยวเรามารอชมตอน มันสุกนะครับผม จะออกมาเหมือนใน คลิปที่เขาลงกันหรือเปล่านะครับผม จะออกมาสวยนะครับอบไก่ดำนะครับผม ไก่ดำอบปี๊บครับผม ไก่ดำอบปี๊บนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวมาชมตอน มันสุกนั่นแหละครับผม โอเคครับเราจะมาเปิดดูอีกครั้งที่สามนะครับผม กลัวมันไหม้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว หาอะไรลองก่อนมันร้อน เดี๋ยวมาเปิดดูครั้งที่สามนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงแล้ว โอ้โห นี่ ยังไงแล้วครับผม ครับผมท่านผู้ชม น้ำก็เริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันเลย ประมาณนี้นะครับ น้ำก็เริ่มแห้งเดี๋ยวจะต้องเติมน้ำอีกมั้ยนี่ นี่ครับผม ก็ต้องอบต่ออีกนะครับผมยังไม่สุกดีเท่าไหร่นะครับผม นี่แหละครับ นี่ต้องอบต่ออีกสักหน่อยนะครับผม ต้องเติมน้ำเพิ่มนะครับโอ้ นี่ครับเราเติมน้ำเพิ่มลงไปนะครับ อืม อบต่อครับผม ติดต่อครับ อืม โอเคครับผมได้ เปิดมาลุ้นกันนะครับผม อบไปนานเลยนะครับผม ไก่เราจะเป็นยังไง แห้งเลยนะครับผม น้ำก็ยังไม่แห้งนะครับ ยกไปแล้วครับ ครับผม นี่ครับจำเจียวแล้วครับผมมานะครับ ไก่อบปี๊บนะครับไก่ดำอบปี๊บนะครับผม น้ำมันมานะครับ น้ำมันมาไว้ราดคือกินนะครับใส่น้ำจิ้มก็ได้นะครับน้ำมัน ใส่น้ำจิ้มเพิ่มก็ได้นะครับน้ำนัว มาเด้อครับผมบัดนี้ ไก่ดำอบปี๊บครับผม ปี๊บ อันนี้ก็จะเป็นต้มขามัน แห้ง ลมแรงมาก ไก่ดำอบปี๊บนะครับผม อืม น้ำซุปมันกันนะครับ นี่คือน้ำต้ม
มึงดูน้ำ
นัวเผ็ดนะ นัวเผ็ด ฉีกเลย สุกแล้ว ฉีกก็ได้นะ สุกไหม เหมือนมันมันแดงอยู่นะ ไฟไม่พอวะ อืม ครับ ว้าว อร่อยครับ มาเยอะครับผม สีมันก็จะดำๆนะครับ เพราะว่าเป็นไก่ดำครับ กระดูกก็ดำ ไก่ดำครับพันธุ์ พันธุ์ผสมแล้วนะครับ ไก่ดำ โอ้ช่วงนี้ยังไม่สุกเลย ดีเท่าไหร่นะครับ ช่วงน่องมันเนี่ยหนา น่องมัน หนา อืม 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 เอาเลยครับ ร้อนครับ โอเคครับผมขอบคุณครับขออนุญาตกินก่อนเด้อครับ มาเด้อครับสูตรนี้ ไก่ ไก่ดำอบปี๊บครับผมแซ่บหลายครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ